พี่น้องหมดสุขูสุคนนะจ้า เบิ่งหนทางอย่าตกคันนาเหี่ยว ออกมาถงไห่ถงนาสิพากันไปเอา หน่อไม้อยู่นาป่ามาแกงเลยนะมากับลูกสะใภ้
สวัสดีพี่น้อง
มานั่งไทย เพิ่นมาจอบลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นอยู่นะแม่จีดเขาโรงเรียนนางน้ำเผ็ด เลยมาจอบของลูก ก็เมื่อเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นผักแน่ ผักก็สิบ่เฮิงเนาะ เพราะว่าเขาเลื่อยไม้ พากันออกมา สองคน
ชิบปงแล้วเนาะผักอันอันนั้นแม่
หาหน่อไม้ เท่านั้น
ผักสลัดน้ำฮะนะ
ผักสลัดน้ำป่งอะไร เจ้าสิลงเอาสะโอ้ยขอย่านปิ้งได้ ทงนาปีปีกายนี่เขาเจ้าเห็ดได้นาปีนี่
อืมเฮ็ด
ปีนี้เขาบ่เห็ดนี่ปีนี้ เนาะ
พระเจ้ายาน้ำท่วม
ย่านน้ำท่วม บ่ย่านก็ได้มันบ่ท่วมหลายปีแล้วบ่ได้ท่วม ห้าปีหกปีเลยดิ ท่วมคันเห็ดก็ได้เขาแหละ
รวมแต่ปีเฮาเลี้ยงน้ำเพชรพุ่น
เขามีหายมีนา ไม่จีดบ่มีนาแล้วพี่น้อง
แต่เฮาได้น้ำ
พี่น้องบัดนี้ ใส่กล้องหลังเด้อจ้าเบิ่งเขากับมันนานแล้วใส่ปุ๋ยเขียวงามแท้ๆเบิ่งนา เบิ่งนาตัวนี้เกี่ยงกักหอยกินบ่ได้ให้เตาหญ้า
อืมห้อยงัวควายเลย
หอย หอยหลาย อันนี้ก็หลายคือกันมันก็เพิ่นกินในนาแล้วโคมงามข่าวป้าเราได้ข่าวแล้วมันเออนา เห็นหน้าสั่น จากมันเอาน้ำเท่าเด้ เราเหมือนหน้าเราดอกหน้าเขา เราเห็นหน้าเขาพี่น้องเขางามงาม
ใช้ปุ๋ยให้งาม
ให้ปุ้ยให้งามผู้หอดผู้ ถ้าสิเอาข่าวบ่แม่นได้บ่ได้หอดเจ็ดแปดสิบหรือร้อยบ่ไปจักนี่
เออ
กองะกอง่างเขียวงามแท้ๆให้ปุ้ยให้งาม พี่น้อง
ใช้ปุ๋ยก็ได้นะ
พากัน พากันเข้าป่าอีกเลยพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาหน่อไม้มาแกงอีกก่อน บ่มีเงินซื้อ เงินกินแล้ว แกงหน่อไม้ไปนะ ไต่คลองนี่แหละไปไปเขา ย่างไปเนี่ย ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสิได้หน่อไม้บ่จ้าหอดปลาหน่อไม้จากสิถ่ายเบิ่งเท่านึง งูตอนก็ไปก่อนไม้ดำคูเถื่อได้ มันเข้าป่าเพิ่นก็ไปน้ำโลดได้ มาแต่เถื่อเอาคูเถื่อได้ หมดรุ่นมันได้ได้นี่รุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อได้กินหน่อยตุบุตะแปะอย่างนี้บ่ ตัวนี้ต่ำหรือตัวนี้ เอามากินเมี่ยงพี่น้อง มากเดือเห็นบ่จ้าโอ้ยมืดบ่แจ้ง คือบ่แจ้งว่ากองข่อยว่าเด้ ตุปูติปิ มาเหาะทง หน้าป่าแล้วเด้อพี่น้อง เข้าป่าได้ไหม เข้าก้อนไม้ได้บาดนี้ได้ เข้าหาหน่อไม้ไปเบิ่งหน่อไม้ ว่าสิได้พอกินอยู่บ่ พอแกงพอได้แกงตอนเพลตอนง่ายนี่พี่น้องเอ้ย นี่กะ แล้วก็เข้าป่าต่อ ออกแต่ทงวิทวิททงนาแล้วความข้ามข้ามทงหน้าทงหนึ่งเลยพี่น้อง เพื่อสิมาฮอด เพื่อสิมาฮอดก้อนไม้นี่กะ ย่างใกล้เติบกิโลหนึ่งสองกิโลพุ่นละ บ่กลัว ก็มาฮอดก้อนไม้แล้วบัดนี้ เฮาก็สิมาเบิ่งว่ามันสิได้หรือมันสิแนวใด มันสิมีบ่มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ลูกไผ่กะ เอา ลูกเพิ่นคือเก่า อันเด้มีอยู่ได้ทายเอ้ยเอานี่เอาเสียมนี่ซับ ซับเอา เดี๋ยวออกอยู่ พี่น้องน้องไม้ ตัวมันสั่นหลายกับบ่เอา เอาตัวเออป้ามันยังสิยังไงเอา เออ มันสั่นหลายกับบ่เอากะเอามันได้คืบมุงคืบเลยเอา ขุดเบิ้งตัวมันเถื่อมันอยู่เลิกกะขุดเอา มันกำลังป่งเลยพี่น้องเด้อ แหนงหน่อยมันหักกะเอา โอ้ยาวเลยทางใน ขึ้นลำเลย ยาวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก้อนไม้เฮากะประมาณนี้ ขุดเบิ่งดูหน่อนะ มันเลิกบนหรือมันตื่นอ่ะ ขุดเอาซับเอา อืมได้แล้วซับนะ ประมาณนั้นแหละป้าอยู่นอกก็งัวกินมือแต่เขามีแต่ห้อยงัวหัก มีแต่ห้อยงัวกลน
งัวหรือว่ากิน
กำลังเป็นตูดเป็นปูดอยู่ พี่น้อง งัวกินแค่เกิด
เชื่อจะบ่นุ่งบ่นี่เชื่อนี่
ฮะ อ้าวนี่ นี่พี่น้องหน่อไม้ เด็กหน่อนักอะเห็นบ่จ้า นี่ลายอยู่เด็ก นี่ตัวนี้กะ อืม อืม เอาไปเลยจังสอมเอาลูก ตัวนั้นก็เอา อืม ฝนตก เสียมซับมัน ตัวมันต่ำนะเสียมซับเอา มีอยู่พี่น้องเอ้ย หลายอยู่บ่เห็นอยู่บ่เห็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โดนแล้วได้เป็นทิศสองทิศแล้วบ่บ่ได้มา หาปูหาปลาหาเก็บปูเก็บกุ้ง หมดแล้ว แล้วก็ผู้คางนะคางเบื้องนะก็ไม่ เอาดิคางคางซานนะ พี่น้อง หน่อไม้เฮาก็ได้พอกินแล้วเด้อ เอาสองก้อนก็พอกินล่ะ ไป ไปต่อ ต่อไป มีแต่ห้อยงัวห้อยควาย เห็นอยู่บ่ มีอยู่บ่
เด้เด้นี่
อืม เอ้า ก็หมดงามค่ะหมดงามหลายๆ
ยาวเลย
ยามันตัวมันยาวเอาตัวสำเนียละ เดนนอนในตีนเห็นบอกเหยียบไปเลย มาพี่กับพี่นะเอ้ย มาค้างเบื้องนี่ งามค่ะ กลับแล้วเด้อพี่น้องกลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วเด้อจ้า ไปเอากกตัวบอกว่าใบใหญ่ๆเขียวๆงามๆ ปุ๊บปุ่ม
มันใหญ่เบิดเลยแม่ผม
ไปปาดเอาโลดเอามีดปาดเอาโลดฮะ เอาใส่แกง เอาผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ว้า เอาไปถือไปเพื่อนกันค่ะ คอยบอกให้ซอย
เอาตัวยาวนี่นะ
สิทธิ์เอางาน้อยๆมันพระสิทธิ์เอาหมากงาใหญ่พี่น้อง
นี่เด้เฮา ชิดเอาน้อยแล้วดิค่ะ
น้อยบ่นี่ กกผักสมเสี่ยวพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าว่าเป็นยาแม่จี้สิเอามากินลองดมเบิ่งก็ได้จะตัดเอาไหน มันบ่หอมอย่าเอาได้ ยันเป็นผักขะแยงผูพี่น้อง
แย่งแม่แหละนี่
แม่บอก ตัดเอา เออเอาหลายๆ ปาดเอาตัวมันงามนี่กกงามนะ ขี้ลายบ่เอา เอาผักขะแยงมาใส่แกงหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้เฮาก็ได้เพราะแกงซ้อมแล้วเรียบร้อยพี่น้องเด้ นี่ซ้อมแล้วเรียบร้อยปอกแล้วเมื่อกระต้มข้างหม้อแกงเลย ดมเบิ่งคูอันได้ <laughs> ดมเบิ่งคูอัน กกได้หอมแล้วเอานะโตคอยใบเขียวๆนะงามแต่ ใบบักใหญ่นะ เอามานี่กวดก้าก่อน เพื่อความชัวร์ เพื่อความมั่นใจในผมนี่พี่น้อง ป้างามเลย อืมหอมแท้ๆเอาไปกินกับยังว่าแกงเนาะอัน ผัก ตำตำใส่อันนั้นเนาะตำใส่ยังกระปูน้อยกับมะขามเนาะ คักเด้อ พี่น้อง เอาผักกระแยงมันงามเด็ดตุกตัวเลือกเอาตัวตัวหนาจ้าผมตัวหนาผู้ผู้ ผักปั้นยัง ผู้ทงมิแต่ผักกระแยงหมดเลยแต่ทงหายทงหน้า
รุ่นนี้นะมันหอมหอมอ่อนนี่
อืม เมื่อพี่น้องเข่าออกถอกเมื่อไรได้เข่าค่ะเจ้า เมื่อเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้วงามเด้งามเข่า ถอกละ มาฮอดโกกมักเดืออะไรเด้อพี่น้องหามักเดือเด้อพี่น้องเด้อเยื่อเอาตัวมันถึง ป้าแม่นไผมาปิดลิ่นโอ้ยเสียดายเด้ ขอยเสียดายแท้แท้เสียดายอาหาร กินกับแจ่วเบ้อปลาแดกตุดตัวละกะ กัดเปาะกัดเปาะนี่ คอยมักซ้ำนี่แหละมันแก่แล้วคอยบ่มัก คอยมักน้อยๆอ่อนๆพี่น้องเอ้ย เออแม่ลงมาคอยสิเป็นคน เก็บ อืมของโปรด ของโปรดดิฉัน แซ่บแท้ๆกับข้าวกับน้ำก็แล้วแกงหน่อไม้ก็เอากินกับก็ได้พี่น้องเอ้ย หมังเดือ เก็บเอา พอได้กินซ้ำ อืมอืม อืม ครบเปาะครบเปาะ คำละสองสามหน่วย อืม ลองลง
ห้าตัว งอใหญ่
อืม แล้ว พอได้กิน แกงก้องก็ลายตาและเวไปเวมาเนาะเก็บหมังเดือ ผู้หัวเขาก็ พี่น้อง เอาหมักเดือแล้วกับเมื่อ คลิปนี้กะมาฮอนนี่กะสิได้ลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปด่าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าลาไปก่อนบาย
สวัสดีพี่น้องปะบ่ได้ได้ไหม